สวัสดีค่ะ นัตตี้ค่ะ Channel mn ford วันนี้เช่นเคยค่ะ นัตตี้มากับ Ranger รุ่น XLS ค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท มาพร้อมกับชุดแต่งเต็มให้รอบคันเลย เดี๋ยวนัตตี้จะพาดูนะคะว่าคันนี้ได้ตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง ถ้าถูกใจนะคะ เตรียมแคปหน้าจอแล้วทักหานัตตี้ได้เลย ช่องทางการติดต่อนัตตี้จะอยู่ทางด้านล่าง เลือกติดต่อหานัตตี้ได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ XLS ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าจับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ ทางด้านหน้าที่เห็นเลยจะเป็นชุดแต่งแปลงหน้า RAPTOR ชุดแต่งแปลงหน้า RAPTOR จะเปลี่ยนนะคะ กระจังหน้ากันชนหน้านะคะ ที่ถอดของเดิมออกนะ แต่นัตตี้ไม่ได้เอาไปไหนนะคะ ก็จะคืนให้กับคุณลูกค้าเหมือนเดิมเลย กระจังหน้ามาพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านที่ดูดุดันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยนะคะ ไฟ mini light แอล อี ดี ให้ สาม จุดเลยเลือกสีได้นะ มีสีส้มออกเหลืองแบบนี้เลย แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวค่ะตะแกรงรังผึ้งที่มากับกระจังหน้าค่ะ ตรงนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ด้วยนะคะ และเรามาดูกันชนหน้ากัน ซื้อรถกับนัตตี้ mn ford นะ ทุกคนจะได้ชุดแต่งหล่อๆนะคะ แล้วก็งานแต่งแบบเนี้ยบด้วยนะ ตัวนี้ถอดกันชนเดิมออก แล้วเอากันชนที่เราแปลงหน้า RAPTOR ค่ะ ไปทำสีนะคะ ทางด้านบนจะทำให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย สีดำเงานะคะ ตรงกลางนะคะ แล้วชายแข้งทางด้านล่างจะทำให้เป็นสีดำด้าน เพื่อทำให้ตัวรถของลูกค้านั้นนะคะ แต่งแล้วมันต้องดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อะคริลิก Ranger ตัวนูนค่ะ ทางด้านบน สีดำด้านติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ไฟหน้าของรุ่นนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี สีขาวมาพร้อมกับไฟ C-clamp ค่ะ Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี สีขาวมาให้ด้วยเลยค่ะ แล้วเราไปดูทางด้านข้างของตัวรถกัน คิ้วล้อค่ะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อชุดแต่งของนะคะ แต่งหน้า RAPTOR มาด้วยกันนะคะ กระจังหน้ากันชนหน้าแล้วก็คิ้วล้อนะคะ ตัวงานมาสีดำด้าน ให้ดูดุดันแบบนี้เลยนะ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณนะคะ สี่นิ้วกำลังพอดีเลยค่ะ ใส่และกำลังสวยนะคะ ลงตัวกับตัวรถที่แต่งออกมาเป็นสไตล์นี้มากๆเลย ช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายนัตตี้จัดทรงยกสูงให้ สอง นิ้ว เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงค่ะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนก ปรับองศาของออปชั่นค่ะ ทางด้านในที่เป็นก้านสีแดงๆนะคะ ให้ด้วยนะล้อแม็กเปลี่ยนให้เป็นขอบ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้จะเรียกว่าเป็นลายก้านมาเวลคลิปด้วยสีเงินสวยๆ แบบนี้เลยนะ เลือกได้นะคะ ลายล้อแม็กนัตตี้มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็หล่อทุกลายใส่แล้วนะคะ เข้ากับรถ Ranger เราทุกลายทุกคันเลยค่ะรัดเข้ากันกับยางตัวนี้จะเป็นยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ยาง สามสิบสาม แตกต่างจาก สองเจนห้า เพราะว่าตัว สามสิบสาม ดอกยางเขาจะค่อนข้างใหญ่กว่ากันนะคะ คือไม่ค่อนข้างเลยแหละใหญ่กว่าเลยนะคะ แล้วก็ตัวบั้งเขาจะลึกจะหนา ตัวนี้วิ่งได้ทุกสภาพถนนวิ่งดีมากๆเลยในทางลุยนะคะ แต่นัตตี้ต้องบอกก่อนนะ ถ้าใครชอบสไตล์การแต่งที่ใส่ล้อแบบนี้ค่ะ วิ่งทางเรียบเสียงเขาจะค่อนข้างดังเลยนะสำหรับยางตัวนี้นะ แต่ใส่แล้วรถหล่อจริงๆค่ะ กระจกมองข้างของรุ่นนี้เป็นสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว และระบบปรับไฟฟ้า ฟิล์มกรองแสงเซรามิกรอบคันเลยนะคะ คันนี้นัตตี้ติดตั้งให้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันคุณลูกค้าเลือกได้นะคะ อยากได้เปอร์เซ็นต์ฟิล์มที่เท่าไหร่มีให้เลือก สี่สิบ หกสิบ แล้วก็ แปดสิบ ค่ะ ราวหลังคาทางด้านบนค่ะ สีดำด้านทั้งชิ้นเลย ตัวนี้ติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถนะนัตตี้จะบอกแบบทุกๆคลิปเลยค่ะว่าตัวนี้ติดตั้งแล้วค่ะไม่สามารถที่จะไปโหนได้ หรือว่าจะไปใส่พวกแบบเต็นท์บ้านถาดแหลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เลยนะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ รวมไปถึงข้อฝาถังน้ำมัน ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนะคะ และกาบข้างประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของ Victor เห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะแต่งแบบไหนมันสามารถเข้ากันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแค่ใส่แค่แบบ แต่งหน้า RAPTOR ใส่กับข้าง Victor ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่หน้า Victor แล้วจะใส่กับข้าง Victor แค่นั้นนะคะ เลือกได้หมดเลยนะ ซื้อรถกับนัตตี้ลูกค้าเลือกชุดแต่งนะคะ ได้หมดเลย สติกเกอร์คำว่า RAPTOR ติดตั้งเพิ่มเติมให้ เราก็จะมีลายให้เลือกที่เป็นแบบพวกสาดโคนนะคะ ถ้าชอบนะ ขอดูลายกับนัตตี้ได้เลย โรบาร์เหล็กของ Outlander ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบท่อคู่ รุ่นนี้จะเรียกว่ารุ่น Hunter ค่ะ ตัวงานมาให้เป็นเหล็กแบบนี้เลยนะ มีไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ไฟส่องสว่างทางด้านท้ายข้างบนค่ะ ให้ด้วยเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวนะ อัปเกรดไฟท้าย Full แอล อี ดี ให้แบบเต็มระบบเลย และติดตั้งเป็นข้อไฟท้ายสีดำด้านให้ด้วยค่ะ ข้อฝาปิดกระบะท้าย Ford แบบเว้าโลโก้นะคะ ที่นัตตี้จะต้องพูดว่าแบบแบบเว้าโลโก้ เพราะว่าเขาจะเว้าเนี่ยค่ะ ตัวโลโก้ไว้ให้ ให้เราใช้งานในส่วนของตัวกล้องมองหลังหรือกล้องถอยหลังได้เหมือนเดิมเลย เพราะตัวกล้องเขาจะอยู่กับตัวโลโก้เลยค่ะ ฟอนต์ฟอร์ดทำเป็นสีดำเงาอะคริลิกบานันเจอร์ตัวนูนค่ะ สีดำด้านที่ฝาท้ายนะคะ ตัวฝาปิดกระบะท้ายเนี่ยเขาจะมีเป็นไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยเลยนะคะ กันชนท้ายอันนี้จะเป็นกันชนท้ายเดิมๆของรุ่น XLS จะมาเป็นสีดำด้านแบบนี้ ใครอยากแก่งนะคะ อยากเปลี่ยนกันชนท้ายบอกนัตตี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จัดเปลี่ยนให้นะ อยากได้ชุดแต่งแบบไหน เอาแบบสไตล์ที่ลูกค้าถูกใจเลยค่ะ ซื้อรถกับนัตตี้นะ ลูกค้าถูกใจแบบไหนต้องได้แบบนั้นนะคะ นึกถึงรถฟอร์ดนึกถึง mn Ford นะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใคร ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะนัตตี้เป็นเซลล์ฟอร์ดปีนี้ก็เข้าปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะ เงินจองและเงินดาวน์นัตตี้ให้โอนเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิว เจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นอะไรนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้กับนัตตี้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ